Savannah, I'm coming home.
เปิดครับคลิปเปิดคลิปครับพี่น้องตัวแรกครับแหก
Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.
โดนครับพี่น้องโดน แล้วตัวแรกครับตัวแรก โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยดิดแดงแท้ โอ้ โอ้ดินแห้งแท้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ไปแล้วเข้าป่าแล้ว โอ้ยเข้าป่าพี่น้องเอ้ย ทำมึงใส่กันครับ <laughs> ยืนรอตั้งโดนพอแต่จะได้ยิงเนี่ยดอกแรกนี่ละ โอ้ใส่งามอยู่เด้ โอ้เขาเต็มเต็มล่ำครับพี่น้อง เอาเต็มล่ำเลย เอากลางโตเลย โอ้ย โอ้ใส่งามตลาดปะนิน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวใส่เมืองป่าครับ เปิดครับคลิปเปิดคลิปครับพี่น้องตัวแรกครับแหกมา ใส่หานิ้วเลย ว้าว ปลานินมันหล่องครับ ปลานินหล่องแนมยากครับพี่น้องมันน้ำมันกับบ่อใสเนาะ น้ำคุณ แนมยากแน่นอนนี่ครับ สังเกตดีๆครับ อ้าวรู้แล้วบ่ โอ้กำลังสิมาถ่ายคลิปให้ไหม รู้อีหลีน่ะ เอ้าหลุด โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ยหลุดเสย มึงเอ้ย โปรดอย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเก็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้